คอนโดที่ออกแบบมาอย่างหรูหราโอ่อ่าด้วยหินอ่อน white limestone และหิน Statuario และเพิ่มความ luxury ด้วยการเลือกใช้ชุดโซฟาหมอนอิง และวอลเปเปอร์จากทีม Airmade Finishing Fabrics and Wallpaper และที่นี่ยังเป็นคอนโดที่สูงที่สุดในย่านราชเทวีณปัจจุบัน บนทำเลที่อยู่ใกล้ BTS ราชเทวีแค่ 150 เมตรค่ะ วันนี้พาทุกคนมากันที่โครงการ The Address สยาม-ราชเทวี คอนโดพร้อมอยู่โครงการใหม่จาก AP Thailand ค่ะสำหรับที่ตั้งของตัวโครงการนี้จะอยู่ติดถนนเพชรบุรีฝั่งมุ่งหน้าพระราม 6 นะคะ ตัวโครงการอยู่ห่างจากแยกราชเทวีประมาณ 100 เมตรเท่านั้น และเป็นทำเลที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้า BTS ราชเทวีแค่ 150 เมตรค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนก็ง่ายนะคะ จาก BTS ราชเทวีเรานั่งไป 1 สถานีถึง BTS สยาม ซึ่งเป็นใจกลางของกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้ มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ชื่อดังมากมาย ทั้งมาบุญครอง พารากอนเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ และยังเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับสถานศึกษาชั้นนำของประเทศไทย นั่นคือมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไทเดินทางไปไหนมาไหนก็ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะไปประตูน้ำพญาไทใกล้ทางด่วนศรีรัตน์ด่านอุรุพงษ์ห่างจากโครงการประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ใกล้ทั้งจุดขึ้นและลงทางด่วนเลยค่ะ และเรายังสามารถที่จะเลือกใช้ซอยเพชรบุรี 12 ในการลัดเลาะเลี่ยงรถติด ไปยังโซนของพญาไทและบรรทัดทองนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่มีร้านอาหารเปิดใหม่สุดฮอตมากๆในปัจจุบันค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการเป็นโครงการคอนโด high-rise สูง 50 ชั้น ออกแบบภายใต้สไตล์ Colonial Classic ทั้งโครงการจะมี 880 ยูนิต พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ 3 ไร่ครึ่งนะคะ โดยที่นี่จะมีห้องให้เลือกทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน มีตั้งแต่ห้อง 1 ห้องนอน ไปจนถึง 3 ห้องนอนค่ะ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 31 ตารางเมตร ถึง 86 ตารางเมตร โดยตัวห้องของโครงการนี้ขายแบบ fully fitted นะคะ และที่นี่ยังมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่หรูหราโอ่อ่า และยังได้วิวที่สูงที่สุดในโซนราชเทวีอีกด้วย ในราคาเริ่มต้น 8.29 ล้านบาทค่ะ รายละเอียดโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในโครงการ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคอนโดน่าอยู่ค่ะ ตัวโครงการ The Address สยาม-ราชเทวีนะคะคุณผู้ชมเขาออกแบบมาในสไตล์ Colonial Classic ค่ะ ซึ่งจะเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมฝั่งยุโรป แล้วก็การตกแต่งแบบไทยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นจากลายฉลุแบบไทยที่ตกแต่งในตัวอาคาร ตัวนี้เขาจะมีการดีไซน์มาใช้กับที่โครงการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ รวมถึงการเลือกใช้วัสดุต่างๆนะคะ ที่นี่จะใช้วัสดุแท้จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นตัวหินแล้วก็ไม้ต่างๆนะคะ อย่างการตกแต่ง exterior ของตัวอาคารเขาจะใช้เป็นหิน White Limestone นะคะซึ่งจะเป็นหินโทนสีเบจมีประกายระยิบระยับเมื่อต้องกับแสงแดดนะคะรวมไปถึงโทนสีเขาจะมีการเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิด้วยค่ะโดยทางเข้าออกหลักของตัวอาคารจะอยู่ติดถนนเพชรบุรีค่ะมีระยะทางเข้ามาประมาณ 80 เมตรนะคะพอเราผ่านตัวโครงการเข้ามานะคะก็จะเจอกับพื้นที่ของป้อมรปภ.ซึ่งเขาจะคอยอำนวยความสะดวกให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะพอผ่านตัวป้อมรปภ.เข้ามาแล้วก็จะเจอกับพื้นที่ของจุด drop off ขนาดใหญ่ตรงนี้ฝั่งขวามือนะคะก็จะเชื่อมเข้าไปยังส่วนของที่จอดรถค่ะซึ่งที่จอดรถของโครงการนี้จะใช้เป็นระบบ conventional ทั้งหมดจอดได้ประมาณ 449 คันนะคะหรือว่าประมาณ 51% ไม่รวมจอดซ้อนคันรวมไปถึงเขาจะมีจุด EV Charger ไว้ให้ทั้งหมด 2 จุดรวม 4 ช่องชาร์จนะคะไว้ให้ใช้งานด้วยค่ะโดยการคัดกรองบริเวณด้านหน้าทางเข้าที่จอดรถตรงนี้จะใช้เป็นรั้วกั้นไม้กระดก 2 ฝั่งค่ะคุณผู้ชมและใช้เป็นระบบคัดสรรนะคะซึ่งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานของทาง AP มีการจดจำป้ายทะเบียนของลูกบ้านไว้แล้วเรียบร้อยก็สามารถที่จะวิ่งเข้าออกตัวโครงการได้เลยส่วน visitor ก็สามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนได้นะคะพอมาถึงก็สามารถเข้าไปยังที่จอดรถได้เลยเช่นกันนอกจากนั้นก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยด้านในตัวอาคารด้วยการใช้ Face Scan ตั้งแต่การเข้าล็อบบี้โถงลิฟต์นะคะรวมไปถึงพื้นที่ของส่วนกลางต่างๆอีกด้วยและตัวระบบคัดสรรนี้นะคะยังช่วยอำนวยความสะดวกในการอยู่อาศัยอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานระหว่างผู้อยู่อาศัยนิติและรปภ.เช่นถ้าเกิดว่ามีเรื่องเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะก็สามารถที่จะแจ้งกับนิติและรปภ.ได้อย่างรวดเร็วค่ะหรือว่าจะใช้บริการในการเรียกแท็กซี่เข้ามารับอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ตัวโครงการนี้เขาจะมีการออกแบบตกแต่งมาอย่างหรูหราตั้งแต่ภายนอกเข้ามาจนถึงโซนด้านในของตัวอาคารเลยค่ะซึ่ง Facility ของที่นี่นะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ชั้นด้วยกันจะอยู่ที่ชั้น 1 ชั้น 9 และที่ชั้น 50 สำหรับที่ชั้น 1 พอเราเข้ามานะคะก็จะเจอกับ The Concierge Gallery ค่ะซึ่งจะเป็นพื้นที่โถงต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านนะคะแล้วก็พื้นที่โซนนี้จะเป็นโซนเดียวที่บุคคลภายนอกสามารถจะเข้ามานั่งพักคอยได้ไม่สามารถเข้าไปยังส่วนอื่นๆของตัวอาคารได้ค่ะ จาก The Concierge Gallery ก็จะเชื่อมมายังโถงล็อบบี้ 2 จุดใหญ่ๆด้วยกันค่ะ จุดแรกคือ The Blue Saloon นะคะเป็นล็อบบี้ขนาดใหญ่โอโถงมากๆแล้วก็จะมีมุมไว้ให้ลูกบ้านมานั่งเล่นพักผ่อนรวมถึงใช้ต้อนรับแขกของเราก็ได้นะคะและภายในเนี่ยเขาจะมีการเตรียมส่วนของห้องน้ำไว้ให้ใช้งานและมีห้อง Meeting Room สำหรับคนที่ต้องการนั่งประชุมแบบเป็นส่วนตัวก็สามารถจองใช้งานแบบ private ได้นะคะและพื้นที่ของ The Blue Saloon เนี่ยจะถูกโอบล้อมไปด้วยสวน The Great Lawn นะคะซึ่งจะมีการตกแต่งโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชวังนะคะเป็นสวนที่มีการออกแบบมาอย่างร่มรื่นมีมุมให้นั่งเล่นพักผ่อนมี Sunken Seat และมีสวนน้ำพุตกแต่งเพื่อให้ความรู้สึกที่ร่มรื่นและเย็นสบายค่ะ ซึ่งตัวสวนเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อจากล็อบบี้ออกไปใช้งานได้เลยนะคะ พาเข้ามาดูในส่วนของ Lobby Lounge อีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะมีชื่อเรียกว่า The Grand Chamber ห้องนี้จะมีความ private มากขึ้น ถูกซ่อนตัวอยู่หลังห้อง Mail Room นะคะ ซึ่งพอเราเข้ามาก็จะรู้สึกถึงความโอ่อ่าหรูหราเลย เพราะตัวห้องดีไซน์ออกเป็นฝ้าเพดานสูงถึง 8 เมตร การตกแต่งภายในห้องนะคะ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์เลยก็คือกรงนกสีทองตรงนี้ค่ะ และตัวห้องนี้เขายังมีการเลือกใช้หินอ่อน Star Turio ซึ่งจุดเด่นของหินอ่อนชนิดนี้คือเขาจะมีลายสายแร่ที่ชัดเจน และที่นี่จะมีการเลือกลายนะคะ ให้ต่อให้มีความสมมาตรกัน สื่อถึงความพิถีพิถันในการออกแบบและการตกแต่งภายในโครงการนั่นเองค่ะ ซึ่งพื้นที่ภายในตัวห้องนี้ก็เหมาะที่จะมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นห้องจัดเลี้ยงได้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการปิดแบบ private ก็สามารถจองกับนิติได้เลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 9 ค่ะคุณผู้ชมชั้นนี้จะเป็นทั้งโซนของห้องพักอาศัย แล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ซึ่งทั้ง 2 โซนนี้เขาจะมีการแยกออกจากกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกบ้านที่ชั้นนี้ ก็จะต้องมีการสแกนใบหน้าก่อนจะเข้าไปยังโซนพักอาศัย ส่วนลิฟต์โดยสารของที่โครงการนี้เขามีมาให้ถึง 6 ดวงด้วยกัน และใช้เป็นลิฟต์แบบ High Speed ที่เขาจะใช้ในอาคารสำนักงานนะคะ เพราะฉะนั้นในการขึ้นลงตัวอาคารจึงมีความรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาค่ะสำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะคะจะอยู่ทางฝั่งโซนทิศเหนือค่ะคุณผู้ชม โซนแรกจะเป็น The High Garden นะคะซึ่งตัวสวนเนี่ยเขาจะมีการปูมาเป็นพื้นหญ้ามาให้นะคะและจะมีส่วนตกแต่งไว้ให้ลูกบ้านได้มาเดินเล่น พักผ่อนกันในพื้นที่บริเวณนี้ได้ นอกจากนั้นก็จะมี The Gym ค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ ที่นี่เลือกใช้เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายของ Technogym นะคะและจะเลือกใช้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วย ภายในห้องออกกำลังกายก็จะมีขนาดใหญ่มากๆนะคะ จะมีอุปกรณ์มาให้เยอะเลยทีเดียว ลูกบ้านสามารถออกกำลังกายได้ครบทุกส่วน มีการแยกโซนทั้งโซนที่เป็น cardio weight training และมีห้องสำหรับโยคะแยกไว้ให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำและส่วนของห้องซาวน่าไว้ให้บริการด้วยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 50 ค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการคอนโดพร้อมอยู่โครงการใหม่ที่สูงที่สุดในย่านราชเทวี เพราะฉะนั้นวิวที่เราได้เนี่ยจะพิเศษกว่าโครงการอื่นๆ แน่นอนค่ะ ที่ชั้น 50 นะคะ ฟังก์ชันแรกเราขึ้นมาก็จะเจอกับ The Sky Pool นะคะ เป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool วิวฝั่งนี้จะสามารถมองไปทางทิศใต้นะคะ เห็นวิวของสยามจุฬาสามย่านได้เลยค่ะ ส่วนฟังก์ชันของตัวสระว่ายน้ำเขาจะใช้เป็นสระระบบเกลือ ความยาว lap pool ที่เราสามารถว่ายออกกำลังกายได้จะอยู่ที่ประมาณ 35 เมตรนะคะ และตัวสระก็จะมีการแยกโซนสำหรับสระเด็กไว้ให้ และมีโซน hydrotherapy นะคะ เป็นโซนธาราบำบัด เขาจะมีเครื่องที่ทำน้ำไว้นวดส่วนต่างๆ ของร่างกายเราได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ริมสระจะเป็นตัว pool terrace กว้างๆนะคะ มีทั้งตัว sunbed และมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนขนาดใหญ่ไว้ให้ รวมไปถึงคนที่อยากจะไปนั่งพักผ่อนริมสวนนะคะ ที่จะมองวิวเมืองได้ด้วย จะมี The Sky Oasis ค่ะ มีมุมนั่งพักผ่อน มีต้นไม้ให้ความร่มรื่นที่เราสามารถมานั่งเล่นกันได้เลยค่ะ นอกจากห้องฟิตเนสที่ชั้น 9 แล้วเนี่ยนะคะ ยังมี The Cloud Fitness เป็นห้องออกกำลังกายที่ชั้น 50 ค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้จะออกแบบมาสำหรับคนที่อยากจะออกกำลังกายไปด้วยชมวิวเมืองไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวลู่วิ่งเขาจะดีไซน์ออกมาให้ตัวพื้นเนี่ยยื่นออกไปจากส่วนอื่นๆของตัวผนังห้องนะคะ ตรงนี้จะทำให้เราสามารถวิ่งออกกำลังกายไป และมองเห็นวิวได้ 3 ด้านเลยทั้งจากด้านหน้าและด้านข้างทั้งสองข้างนะคะและยังมีความเป็นส่วนตัวอีกด้วย นอกจากตัวอุปกรณ์อื่นๆที่เขาจัดมาให้ค่อนข้างครบแล้วเนี่ยนะคะ ชั้นนี้ยังมีอุปกรณ์พิเศษก็คือตัวนี้นี่เองค่ะ Kinesis Personal Vision นะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Technogym นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายแบบ 3D Movement สามารถออกกำลังกายได้กว่า 200 ท่าเลยทีเดียวนะคะ นอกจากจะใช้งานได้เยอะแล้วยังเป็นเหมือนอีกหนึ่งเครื่องตกแต่งนะคะ ที่ทำให้ห้องฟิตเนสเนี่ยดูพรีเมียมแล้วก็หรูหรามากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนใครที่ต้องการพื้นที่ห้องไว้นั่งอ่านหนังสือ หรือชวนเพื่อนๆมาติวหนังสือนะคะ ก็สามารถใช้ห้อง The Sky Library ที่ชั้น 50 ได้ค่ะ ภายในห้องก็จะมีบรรยากาศที่เหมาะกับการอ่านหนังสือ และเราสามารถที่จะจองเป็นใช้ private ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่อยากจะขึ้นมาชมวิวแบบจริงจัง ก็สามารถขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น M หรือชั้นลอยได้ ห้องนี้คือ The Sky Chamber ค่ะ เป็นห้องสำหรับนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็ชมวิวเมืองได้โดยรอบ 360 องศาเลยนะคะ ซึ่งความน่าสนใจของตัวโครงการนี้คือทั้งการตกแต่งที่ The Sky Chamber และ The Sky Library เขาจะมีการเลือกใช้ชุดโซฟาหมอนอิง และ Wallpaper จากทีม Hermes Finishing Fabrics and Wallpaper ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ตัวโครงการมีความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น และถ้าวันไหนนะคะที่ลูกบ้านอยากจะขึ้นไปใช้งานพื้นที่ Rooftop ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการมุมพักผ่อนแบบ outdoor วันไหนที่แดดร่มนะคะ หรือว่าบรรยากาศดีๆ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะจะมีห้องให้เลือกทั้งหมด 5 แบบด้วยกันค่ะ คือห้อง one bedroom ขนาดอยู่ที่ 31-35 ตารางเมตร one bedroom duplex ขนาด 50 ตารางเมตร two bedroom ขนาดประมาณ 51.5 ถึง 69.5 ตารางเมตร ห้อง two bedroom แบบ duplex ขนาด 65 ตารางเมตร และห้อง three bedroom ขนาด 86 ตารางเมตรค่ะ ห้องตัวอย่างห้องแรกนะคะที่พามาดู one bedroom ขนาดประมาณ 35 ตารางเมตรค่ะ จุดแรกเลยเป็นตัวประตูของเขานะคะ จะใช้เป็นบานสำเร็จรูป ตัวบานจะเป็น oversize ค่ะคุณผู้ชม ติดตั้งมาให้พร้อมตัว digital door lock ยี่ห้อ Yale นะคะ ตัวนี้จะใช้งานได้ถึง 3 ระบบ คือ Key Card Password แล้วก็ Finger Scan ค่ะสำหรับด้านในตัวห้องนะคะ ความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานจะอยู่ที่ 3 เมตรเลย ส่วนตัวพื้นจะปูด้วย Engineering Wood นะคะ ที่ตัวนี้เขามีเทคโนโลยี Scratch Guard ก็จะทนรอยขีดข่วนได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะให้ผิวสัมผัสที่เหมือนไม้จริงเลยค่ะ โดยตัวห้องของโครงการนี้เขาจะให้มาเป็นแบบ fully fitted นะคะ ฟังก์ชันแรกที่เราเข้ามาเจอเลยคือพื้นที่ของส่วนห้องครัว ซึ่งตัวครัวเขาจะมีการติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวมาให้ครบชุดตามแบบในห้องตัวอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับสเปคของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ตัวท็อปจะใช้เป็นหินควอตซ์สีขาว อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้จะมีทั้งตัวซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้า induction 2 หัว แล้วก็ตัวเครื่องดูดควันตัวนี้จะใช้ของ Copper Bush ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเครื่องดูดควันเนี่ยเขาจะเป็นระบบที่หมุนเวียนออกไปด้านนอกอาคารค่ะ ส่วนตัวตู้ต่างๆที่เขามีการติดตั้งมาให้นะคะ จะใช้เป็นของ Kohler หน้าบานตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ คือเป็นรุ่น Carriage นะคะ จะเป็นหน้าบานที่ใช้เป็นอลูมิเนียม ตัวนี้ก็จะดูแลรักษาได้ง่ายขึ้น ทนต่อรอยน้ำมัน รอยขีดข่วนต่างๆได้มากขึ้น ส่วนฟังก์ชันด้านล่างตัวนี้เขาจะมีการเตรียมพื้นที่ไว้ให้สำหรับการติดตั้งเป็นเครื่องซักผ้าในตัวห้องนะคะ รองรับได้ประมาณ 5-8 กิโลกรัม แล้วก็จะมีช่องสำหรับติดตั้งตู้เย็นไว้ให้ด้วย นอกจากนั้นตัวตู้พวกนี้เขาจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยเราใช้งานได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวถังขยะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Clever Storage ค่ะ ก็จะเป็นชั้นวางที่เราสามารถดึงขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะ ก็สามารถให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ เชื่อมต่อจากส่วนห้องครัวจะเป็นโซนของ living area ค่ะ ซึ่งตัวครัวเนี่ยจะเห็นว่าเขาดีไซน์ออกมาเป็นครัวปิดนะคะคุณผู้ชมใช้เป็นบานสไลด์ 3 ตอน ตัวบานเป็นกระจกแบบนี้ก็ทำให้ห้องมีความโปร่ง และพอเราเปิดจนสุดตรงนี้ก็จะมีทางเดินที่ค่อนข้างกว้าง เชื่อมต่อเข้ามาที่โซนของ living area มีพื้นที่กำลังดีเลยนะคะ เราสามารถแบ่งสัดส่วนได้ เป็นโซนของห้องนั่งเล่นวางโซฟาขนาดประมาณ 3-4 ที่นั่งได้แล้วนะคะ ก็จะมีพื้นที่ด้านข้าง ให้เราวางโต๊ะทานข้าวแบบเป็นสัดส่วนได้เลยขนาดประมาณ 3-4 ที่นั่งเนี่ยคือกำลังดีเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพื้นที่ของตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นตรงที่ทางโครงการเขามีการดีไซน์ช่องแสงขนาดใหญ่แบบเกือบ full height เลยนะคะ สูงเกือบถึงฝ้าเพดานเนี่ยคุณผู้ชมตัวนี้เราสามารถมองเห็นวิวด้านนอกนะคะเป็น city view ได้แบบเต็มๆตารวมไปถึงมีการดีไซน์ช่องแสงที่เป็นแบบเข้ามุมทำให้เราสามารถมองเห็นวิวเมืองได้แบบกว้างไกลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับตัวห้องนอนนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการกั้นแยกจากส่วน living room ค่ะ ตัวห้องจะมีขนาดกำลังดีนะคะ มีพื้นที่ด้านในให้เราสามารถวางเตียงขนาด queen size ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้ ซึ่งตัวห้องเนี่ยจะเชื่อมต่อกับระเบียงในตัวด้วยนะคะ พื้นที่ระเบียงมีขนาดค่อนข้างกว้างเลย เราสามารถวางเป็นราวตากผ้าได้นะคะ หรือใครอยากจะทำเป็นพื้นที่สวนเล็กๆด้านนอกก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ซึ่งตัวห้องของโครงการนี้เขาจะมาพร้อมกับ Air Wall Type นะคะสำหรับห้อง Type นี้จะได้ Air ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันค่ะ ก็จะติดไว้ที่ห้องนอนและก็ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนที่บริเวณระเบียงเขาจะติดตัวคอมเพรสเซอร์แอร์แบบลอยตัว เพราะฉะนั้นพื้นที่ระเบียงเราจึงสามารถใช้งานได้แบบเต็มที่ค่ะ สำหรับตัวห้องน้ำนะคะจะเป็นแบบ Double Access ค่ะ สามารถเข้าได้ 2 ฝั่งทั้งจากส่วนของห้องนอน และจากส่วนของห้องครัวนะคะ ภายในห้องน้ำเนี่ยที่นี่เขาจะใช้เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปค่ะคุณผู้ชม ด้านในก็จะตกแต่งสวยๆมาแบบในห้องตัวอย่างนี้เลย สุขภัณฑ์หลักๆใช้ของโตโต้และโครเฮนะคะ จะได้มาครบชุดแบบนี้ โดยตัวโถสุขภัณฑ์ที่นี่จะใช้เป็นแบบ washlet จะเป็นโถอัตโนมัตินั่นเอง โซนอาบน้ำจะมีการกั้นแยกไว้ให้แบบเป็นสัดส่วนนะคะ โดยตัวห้องน้ำก็จะมีการติดตั้งระบบน้ำร้อนน้ำเย็นมาให้แล้วเรียบร้อย ฝักบัวได้ทั้งแบบ hand shower และ rain shower รวมถึงมีตัวระบบเทอร์โมสแตทติดตั้งมาให้ด้วยค่ะ ห้องตัวอย่างห้องที่ 2 เราพามาดู two bedroom ค่ะ คุณผู้ชมขนาดอยู่ที่ประมาณ 68.5 ตารางเมตรนะคะ พอเราเข้ามาโซนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ living area ขนาดใหญ่ ส่วนฝั่งขวามือตัวนี้นะคะจะเป็นห้องครัวเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นจุดที่แตกต่างกันสำหรับตัวห้องครัวก็จะมีการกั้นไว้ให้เป็นโซนปิดเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำอาหารด้านในได้ ชุดครัว built-in มาให้ตามนี้เลยนะคะ ได้แบบมาตรฐานสเปคเดียวกับห้องที่แล้วเลย แต่ว่ารูปแบบของตัวเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตาม layout ของแต่ละห้องนะคะ พื้นที่ด้านในที่เป็นโถงด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างๆเลย เราสามารถปรับเปลี่ยนจัดฟังก์ชันได้ตามที่เราชอบเลยค่ะคุณผู้ชม ตัวห้องเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งห้องนั่งเล่นนะคะ ที่เราวางเป็นโซฟาขนาดประมาณ 4-5 ที่นั่งได้เลยค่ะ มีมุมไว้นั่งดูทีวีพักผ่อนนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะทานอาหารได้แบบเป็นสัดส่วน ขนาดประมาณ 4-6 ที่นั่งสามารถวางได้เลย รองรับได้ทั้งการใช้งานของคนในครอบครัว และก็เพื่อนๆที่มาเยี่ยมที่ห้องนะคะ และที่สำคัญที่ยิบชอบคือตัวโถงของห้องนั่งเล่นตรงนี้เราสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้นะคะ เป็น city view ทั้งจากห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องทานข้าวเลยค่ะ ซึ่งตัวระเบียงก็จะมีขนาดค่อนข้างกว้าง วางตัวราวตากผ้าได้จัดสวนได้นะคะ และที่สำคัญติดกับส่วนของระเบียงเนี่ยเขาจะมีการเตรียมเป็นห้องไว้ให้ค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นห้องที่มีประตูปิดไว้ให้เรียบร้อยเลย ด้านในนะคะ เราก็สามารถวางเป็นเครื่องซักผ้าได้ ด้านบนถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเป็นเชลฟ์ไว้วางของพวกอุปกรณ์ซักผ้ารีดผ้าต่างๆ ก็สามารถทำได้อย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ สำหรับ mood ของตัวห้องนี้นะคะพอเราเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกว่า mood แตกต่างจากห้อง one bedroom นิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวพื้นเขาจะเปลี่ยนเป็นพื้นไม้ engineering wood ที่โทนสีเข้มขึ้น ให้ความรู้สึกที่สุขุมมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับฟังก์ชันของตัวห้องนอนเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ห้องแยกออกจากกันเลยค่ะ ด้านหลังอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของตัวห้องนอนรอง ด้านในจะมีพื้นที่ขนาดกำลังดีนะคะ สามารถวางเตียงขนาดประมาณ 3.5 ฟุต หรือใครชอบนอนเตียงกว้างๆวางเป็น queen size ก็ได้ค่ะ และพื้นที่ในห้องก็จะมีมุมให้เราวางตู้เสื้อผ้าได้ ตัวห้องเองก็สามารถมองไปเห็นวิวเมืองด้านนอกได้นะคะ ด้วยหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ และจากในห้องนอนเนี่ยก็สามารถ access กับตัวห้องน้ำได้ ซึ่งตัวห้องน้ำห้องนี้จะเป็นแบบ double access สามารถเข้าออกได้ทั้งจากฝั่งของโถงตรงนี้ และจากด้านในห้องนอน ซึ่งฟังก์ชันด้านในก็จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย พร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์แบบมาตรฐานมาให้ ซึ่งตัวนี้จะได้เป็นโถแบบอัตโนมัติเช่นกันค่ะ และที่ห้องนี้คือห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งตัวห้องจะมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว สามารถวางเตียงขนาด king size พร้อมโต๊ะหัวเตียงได้ทั้ง 2 ฝั่งค่ะ และจากตัวห้องก็สามารถมองไปเห็นวิวด้านนอกได้เช่นกันนะคะ ที่เนี่ยเขาเลือกใช้เป็นหน้าต่างบานใหญ่หมดเลยนะคะ สามารถทำให้ตัวห้องดูโปร่งมากขึ้นได้ และพื้นที่ด้านในห้องยังสามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่และโต๊ะเครื่องแป้งได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญคือตัวห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวที่มีฟังก์ชันพิเศษมากขึ้น นอกจากจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกติดตั้งโถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติมาให้แล้วนะคะ ในโซน shower ยังมีอ่างอาบน้ำของโกรเฮมาให้ด้วย ขนาดความยาวที่ประมาณ 1.5 เมตร ก็เป็นไซส์ที่เราสามารถลงไปนอนแช่ได้นะคะ พร้อมกับมีช่องแสงขนาดใหญ่ ให้เราสามารถนอนแช่น้ำไปมองชมวิวเมืองไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ The Address เป็นแบรนด์คอนโดตัวท็อปของทาง AP Thailand นะคะ ซึ่งเขาทำออกมาโดยเน้นดีไซน์ที่มีความหรูหรา ทำเลที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองใกล้รถไฟฟ้าเดินทางได้สะดวก แล้วก็จับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่ม High End ค่ะ และที่โครงการ The Address สยาม-ราชเทวีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทาง AP ทำออกมาบนทำเลที่มีความต้องการในการอยู่อาศัยสูงสุด เพราะว่าใกล้สยาม ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้ถนนบรรทัดทอง ซึ่งเป็นโซนสตรีทฟู้ดสุด hype ณเวลานี้ และยังใกล้ทั้งมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไทนะคะ แล้วก็ใกล้กับ BTS ราชเทวีแค่ 150 เมตร ถือเป็นโครงการคอนโดใหม่พร้อมอยู่ที่ใกล้ BTS ราชเทวีที่สุดณเวลานี้เลยค่ะ และนอกจากนั้นที่โครงการนี้ยังได้พื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบ และที่นี่นะคะยังเป็นคอนโดที่สูงที่สุดในย่านราชเทวีณปัจจุบันทำให้ตัวโครงการเขามี value ในเรื่องของวิวเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ ลูกบ้านที่อยู่โครงการนี้นะคะก็จะได้เห็นวิวเมืองที่ไม่ได้หาจากที่ไหนง่าย ๆ แน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะตัวโครงการเขายังมีดีไซน์ที่ทำออกมาให้ตอบโจทย์กับลูกบ้านที่ต้องการความ unique เน้นในเรื่องของความหรูหราเน้นในเรื่องรสนิยมนะคะ โดยที่นี่นะคะก็จะดีไซน์ออกมาเน้นในเรื่องของความคลาสสิก timeless สวยได้นานในระยะยาวค่ะ สำหรับราคาของโครงการนี้เริ่มต้น one bedroom จะอยู่ที่ 8.29 ล้านบาท และแบบห้อง two bedroom ที่พาชมในวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15.9 ล้านบาท ค่าส่วนกลาง 65 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน และกองทุนอยู่ที่ 600 บาทต่อตารางเมตรค่ะสำหรับคนที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 1623 ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ The Address สยาม-ราชเทวีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe CONDONAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ CONDONAYOO.com และ Facebook Fanpage CONDONAYOO.fc กับช่อง TikTok สามารถไป search คอนโดน่าอยู่ได้แล้วค่ะสำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ